บอแมนบอเก็บแบบใดถึงเอียงหน่ผัวตีบอมันบาดมันเป็นบาดเองมันบอลด้าบอนขอบชบจอดนี้ได้เออมันบาดเองมันเช่าแล้วบอเป็นไข่นะเชาเออผัวจะไปใช้ในลูกจะไปใช้ลูกเฮานอนพัวเฮาทำงานเออเจ้ามีน้องผู้หนึ่งบอโดยคอยสีถามโดยอ่าคอยไปเงินลังหนึ่งคอยเอาเขาไปใหงเมื่อวานนี่ คอยามไปทามาคอยว่าเป็นพี่น้องเจ้าอ่าชื่อเล่าชื่อน้องใดโดยแม่นแม่โม่น้องสาวาจะบ่โดยชื่อกันกับเล่าเลยพี่น้องเลยน้องใดน้องใดแค่แหละน้องสาวเล่านี่เอื้อยกระทุกน้องกระทุกพี่น้องเลยน้องเขาหน้าตาประกำงามน้องใดนะพี่น้องเลยงามน้องใดเนาะขาวงามได้น้องใดได้คิดว่าก็นุ่งชงตัวเก่าตลอดคอยไปนะคอยตนเจ้าเด้น้องใดเขาว้างคอยก็คือกันบ่มี อดเออดิฉันมีงานกะได้เข้ากินได้เฮือนได้เป็นนัวกลินกะบกันหางเงินหาคำกะได้ชื่อเซนชื่อสงเข้ากิ้นมัดแล้วบ่นเนี่ยมัดแล้วยังซองสำโรโอ้ห้ามห้า,ามทางให้ห้ามเอาเข้าวกลิ้นมาไอ้ในถุงหนึ่งอย่าล้างรถนะผัวเอาไป<ว>ใช่นะ กาวสบายดีนะวันนี้เช้าพอลุงไปป่าเบอร์สกุลุกคนมาจูหม่งสูบอนพี่น้องเมื่อนี้อ่าสิมาเงินลังนี้พี่น้องไปมาหาเพิ่นโอ้เห็นยังเด้คือเห็นต่อยหมากอะไรงงๆอยู่เอาเบิ่งเบิ่งก่อนสบายดีพี่น้องไหสบายดีอันเป็นยังคือดำเหมดเลยแถวนี้เหรอผมวจูบว่าเจ็บเจ็บบ่คือเห็นดำเป็นวงกลมเลยนี่เขาคิดว่าผัวดูดว่าบ่แม่นบ่ เก็บแบบใดถืออย่งไรพวตีอบอมัน,นบาดมันเป็นบาดเองมันบอลนะบอลขอบชอบจอดนี่ได้อมันบาดเองมัน,มนเช่าแล้วว่าเป็นไข่นะชเชอาพวจะไปใช้ในลูกจะไปใช้ลูกเขานอนพวเขาเพ่งงานเออเจ้ามีน้องผู้หนึ่งบอได้คอยสิถามได้อ่าคอยไปแนหลังหนึ่งคอยเอาเขาไ,ไ,ไ,ไปให้เมื่อวานนี่ ไปามไปทำมาขอว่าแม่พี่น้องเจ้าอ่าชื่อเล่าชื่อน้องใดโดยแม่แม่โม่้องเช้าจะบอกโดยอ่าคือกันกับเล่าเลยพี่น้องเลยน้องใดน้องใดแค่แหละน้องสาวเล่านี่เอ้ยกระทุกน้องกระทุกพี่น้องเลยน้องเขาอุ้ยหน้าตาประกำงามน้องใดนี่พี่น้องเลยงามน้องใดเนาะขาวงามได้น้องใดได้คิดว่าก็นุ่งชงตัวเก่าตลอดคอยไปนะคนอิตนเจ้าเนีน้องใดเขาปะคอยก็คือกันบ่มี อึดเด้ท่านมีงานกะได้เข้ากินได้เฮือนได้เป็นนัวกลินกันท่านหางเงินหาคำกะได้ชื่อเซนชื่อสงเข้ากิ้นมืดแล้วบ่นเนี่ยมืดแล้วยังซองซัมโลโอ้ครับครับทางให้คำเอาเข้ากินไหมไอ้เนะี่ยทุ่งหนึ่งอยู่รังรถนะผัวเฮาบอกว่าวใช่นะเข้ากินไหมไอ้เนะนี่ยรังรถทุ่งหนึ่งเอาทุ่หงหนึ่งได้ลไเด้อวยทุ่งต้นมีมีนะ เราเมื่อยเป็นทางไหมือนี้อยู่เฮือนบ้านผักก้อนเราวราปวเข่าปวเจ้าอ่ะโดยเราวราให้คอยอยู่เฮือนมือนี้ผักกันขอบใจอันนี้เขาเด้อเอาไปกินอันนี้งข่อย่อยเองงข่อยเองนี่แหละคอยซื้อเห็ดอ่าซื้อกระสอบนึงล้วข่อยเห็ดเป็นถุงเป็นถุงวิลลิก่ะ เอาเงินของวิริเองพี่น้องเลยมาซื้อเข่าแล้วก็เห็ดเป็นทงเป็นทงเงินใดที่ว่าบ่ได้ก็ให้แล้วมีกําหนดซีฮาโลแล้วก็มีพร้อมพี่น้องเอลยจาวันนี้ก็ได้เนาะจับอุปกรณ์หอดมือก่อนจังได้บุญเออเอาไว้ไว้จาวันนี้เออพรวนไปเห็ดเบียกเนาะอืออืใช้มาเพื่อนเ็ดเห็นไหนเพื่อนเฮ็ดให้แล้วบ่ยังโหเพ่ยังมาทั่านมาเฮ็ดบ่เลยจะตีนเช้าก่อนบ่ชาชมไปก่อนเถอะละหน่อยเนาะอืออื ว่าหอนแดดเนาะคือภูเขามายืนนมเพิ่มอะพี่พอคิดว่าถามเล่าเรื่องเรื่องน่องเลย้นั่งนี่ก็ได้นั่งนี่ก็ได้โออเออนั่งไหนเออเออบ่าบ้ตั้งกล้องสีแดล็ดน่ยังมายืนเพียงเทาอ่าพี่เอ้ยมายืนเพียงก็ได้ฮะมันชี้แจงบ่ทางนั้นเจ๋อเอจ๋อมาเ้าวนั่งนกำกันเทาอืมบ่เอยจะเขียหอดบ่นหนองเจ้าเขียนหอดเจ้าเห็นเราโดนแล้วบ่ได้เห็นกันนี่โดนแลฮะ ดนเลยไ่ได้เห็นนะไปแววน่องยูบอกเวลาลงเมืองนะบ่บ่หูว่าน้องยูใชสหูหรือว่าหูหรือบ่าเฮ่อนนะโดยเออหากบ่ได้ไปแววโด้วยเราบ่มีรถเด๋ยนนี้ก็เฮายยกไปแต่บมีรถนี่ก็เฮาก็ดหอดแม่ลูกเฮาพูนึงอยู่บ้านกะฮานเฮาบมีรถเด๋ยนนี้ก็เฮาอยากไปลูกผู้ได้ผู้ใหญ่นะบ่โดยโอ้่อยถามหา่อยถามหาผู้ใหญ่และเอออยู่น้าแม่บ่โดยโอ้บมีรถ เราอยากกลับมาเดนี่แต่บ่มีรถเฮาเชิไปเอาลาวลูกเจ้านะโดะแต่เก้าต้นไปจะเอารถไม่ใช่ไปเฮายางปาทกเราว่า,า,เ,รา,าเราอยากอยู่นําแม่เฮาอยู่บ้านกะหานเราว่าว่าเฮาเฮาคิดหอดเราเราว่าว่าแม่เฮาว่าเฮาก็เลยปาเราอยู่นั่นเฮาก็เลยเมื่อ,อยางเอาอยางเอา กแสดงว่าเล่าเนี่ก no ับบอดี uh ้ม uh. ี no ่ยังพ uh ี uh ่น้องเอ้ยเขากินกันยังมัดแล้วเนาะเขากินกับบอดีมี่พี่น้องเลยบริตัวที่บริตัวตัวบัดจัจะเบิ่งกันจะเบิ่งก่อนเล่ากับน้องใดนี่ยว่าม้วนคือกันเด้พี่น้องเอ้ยน้องใดนี่กับโดยอ้วยน้องใดโอ้เป็นตาแพงนลยพี่น้องเอ้ยน้องใด้จะลูกๆหนึ่งได้น้องใด้ได้โด้วยแต่ว่าน้องใด้ครัใช่ลูกหลานน้องใดหน้าตาเกลี้ยงขาวน้องใด้นะคนขาวเนาะ ค,ค่อยก็ว่าค่อยถามมึงนะแล้วบอกเรามีเอือยอยู่บานพ่นมังมีเราแปเอาพวอยหันเขาก็เลยถามว่าเอือยเจ้าซื้อได้ครืเาถามลงใดเมื่อวานนี่ <laughs> <AO S 2> อ่าเขาถามว่าไปบอกมืนนาอยากไปหาเอือยบอเราว่าอยากไปเราว่าบุมีรถเราว่าเขาว่ามืนนาเด้อคันว่ไไอเรีวเวียวกไร้างานคัน่บคาเวียวกยังไงชี้ให้เจ้าไปนั่งเด้ออันนี้แบบคอยมาเวียกแหละคอยมานอนพี่แล้วคอยคอยเอาเรามานั่งก็ได้เพราะว่าเขาจะตายแบบคอยมาหาเจ้าแล้วคอยกับเมื่อนี่คอยจีพาเรามานั่งเพราะว่ามานอนผี่เะยย่างมันยากหลูกัวเราด้ ก็เลยว่าบริมาน้่นี่แต่ว่ามือหนาหมแหละเราเราคิดหอดเจ้าใด้เราวนองใดนะน้องเจ้านะโดยข้าวัะคิดหอดคือกันคิดหอดคือกันโดยบริเจอกันเนาะโดยน้องไดนี่กะแต่เราเอาผัวมาเนี่ยว่าเราทุกเลยน้องไดเราว่าทุกเราว่าได้ลูกมากลลวก็ทุกโกรดเราว่าเขาน้ำจะปลาแต่ว่ามึงเอกินมั่งมือก็ได้กินเยอใจตนเล่ายุ่งน้องไดนี่กกพี่น้องได้เป็นน้องสาวของคนนี้แหละ แม่ยังอยู่เนาะแม่ก็น,นอกยังอยู่บ้านกับหางบนนอกยังอยู่เพื่อนแม่เอากระทกบนยางข้ากินกับบอม่ต่างมิตเตวาเขาพูดจะมิแตว่าขาดเคินเื่อนอก<อ>ขาดเคินพ่อเอากระเท่าแล้วพ่อกระเทาแล้วแม่กระเท่าแม่กระเท่าเป็นของไงเห็ดยังบุเป็นคืขนขอขาเจ้าหนึ่งกับบอมีเวียงงานการสานเสียหดเนาะ กับผมมีเงินมีคำาที่ว่าจะซื้อกินพอไปเห็นงานมันเนี่ยได้เงินทันได้เงินเดือนัง้ซ้ำเก่าว่าก็อะไเราให้เขาจ้างค่เนนึ่งกับเพชิพเอีกเราจ้างเอยนีโอ้เจ็ดสพันนึงโอ้เมืนหนึงเจ็ดสิบพันกระถืออย่ได้พี่น้องไงนอยู่หนกับมือละแสนหนึ่งเขาจ้าง ขันในรถที่ห้างจะขั้นหนึ่งขั้นนี้พอเดินไปครับห้าน้องหานุ่งห้าแม่ตลอดเนาะขาอยากไปแหละคขันมีรถหาไปแล้วเดินเนี้ยขายไม่มีรถขั้นหาคิดเองคิดยูแม่คิดลูกเหาอยู่อยู่พุ่นยู่บานกระหันพุ่นขาให้ตลาดให้อยากไปหาในบ่โดยโอ้เราให้เราอยากไปหาพี่น้องเลยขั้นขั้นไปขั้นไปพุ่นน่ะจะไปพุ่นแต่ก่าหันเจ้าเจ้าขี้ยืมรถยืมรถเขาบ่ ย่างย่างโอ้ความแห้งเขาเขาย่างหอดพุ่นอยู่ปูใหม่พุ่นเขาคอหลอดเขา่าจักรหลอดไผเขาโบงูขเขาคอเขาเขาเอาให้บ่ราะหลอดนะบางคนเราให้ <c oughs> บางคนเราบ่ให้เออเขาให้ใไปน้ามันที่ไม่ให้รถอดที่ที่ต้องหยอกเพื่นเออเราปะเขาว่าว่าเขาอยากไปแน่จะไปอยู่ไซน์ในอะไรเราว่าว่า ลงพุนเขาไปอยู่ชุปนพุนเขาว่าขอไปแน่เขาลงอยู่บ้านมันดงบ้านยังกองมันดงนี่นะเออมันดงเขาลงอยู่มันดงกับเขากระยานต่ออีกอยูสะเดนพุนอยู่บ้านกระหานพุนออาบอนเออไปหอดพุนพุนและเพื่อนเม่เยาเจ้านี่บริจอกับน้องนี่โดนซ้ำได้เขาจักปีแล้ว ได้เลยปีปีหนึ่งเลยป่าบุรีเจอกับน้องเลยโดยย้อนว่าบุรีมีรถไปหากันเนาะโดยอือเอาขันมีมือใดมือหนึ่งขันแปนว่าข่อยเคลียร์เวียกเกลียรงานของข่อยแล้วมั้อ่าบุรีงานการยังไงข่อยบุรียังเห็ดแหละอ่าข่อยชิพาข่อยข่อยชิพาน้องเจ้ามะลินน้ำเจ้าเพื่อหาหน่องใดเพราะว่าเราอยากเจอกับเจ้าหน่องใดเราคงความได้หน่องใดได้ข่อยกับแพงเล่าหน่องใ อีตนลูกเล่าให้พี่น้องเัหนหน่อยคิลบอสเป็นตะแพลงลูกเล่ากูนห,นหน่อยนะปน,นี้เจ้าหนึ่งคือแม่นี่ก็เก็บหอตลอดแต่หาโลดเนา<อ>ะโดนปนีนเอาเก็บหอดลูกเอาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ฮะโดนเฮาอยากไปแต่บ่มีรถอืมยากบ่มีรถเพราะว่าข่อยกับทำ่า,าพาเราไปได้บอกมีกละทางเพราะว่าข่อยยังสิไปเวียกทั้งผีพี่น้องเลยมันก็นยากเราอีกขนันสไตว่าขันคอยมาหาเราแล้วกลับลงเมืองนะแม่นยุก ถ้าเกิดว่ามีผู้ใหญ่พักเครื่องประคองมาให้ะนะ,ะแต่ว่านี่กะบโมมี่เป็นน้องมีแต่ว่าบิลี่มาจอบเพื่อนแล้วกะ็เอาเข่ามาให้เพิ่นน้อยนึง่งเป็นน้องเลยเพราะว่าลี่ได้เขาเ่าแล้วบิลีเ่เฮ็นเป็นทงเป็นทง,เป,นทงเป็นทงไหวทงละหาโลชิบโลไอ้ทงลาหาโลแล้วกะ็มีม,มีพรอ้อมแดดเนาะปากเจ้าในถึงยังเอาดีๆีนี่พวตีบ่คือช่ำเบิร์ดบอแต่กันนี่มันเป็นบาดมันเป็นบาดแล้วมันฉ่ำ เนี่ยนี่ก็เศร้าแล้วแต่มันเป็นดำเอีเป็นดำเป็นวงกลมเลยพี่น้องเลยเ <laughs> นี่ยว่าตีมวยกับผัวบอมแนบอกเนี่ยว่าตีมวยกับผัวอ่าเรากินหอดน้องเรายูพี่น้องเลยแต่ว่าเราากไปหาแต่ว่าเราก็อ่าบริษัไปหาเพราะว่าหนึ่งมาก,กันโมีรถพี่นอ้องไปเย็กไปหาแม่ยูแต่ว่ากับโบมีรถคือกันไม่นีไม่ไมเื่อนนี้ได้แล้วบออยังขาดยังแน่ไม่เฮ่อนนี้ยังขาดยังแน่นี่อยากเข็ดเฮ่อนนี้ตอนนี้ได้ยังแน่เรวตอนนี้นะ ยังม่ได้หรืเอาเก๊าสอนี่เด้ใช่คือว่ายังม่ได้เส๊าสได้แล้วตี่เก๊าตทีนเก๊าได้แล้วเออแล้วก็ยังได้ยังอีกวันนี้แกยัางไม่นี่แหละอยากได้ไม่นี่แหละชังกะชีได้แล้วบ่ได้แล้วนี่ชังกะชีก็ได้เลยเด้น่ายังขาดแต่ไม่ปัญหาหลักๆนี่ก็คือไม่เลยพี่น้องไม่นี่แพงไรไม่เอาลูกไห้เนี่บังถอดไม้มาก่อนเออไปไม่เห็ดเทือนลังหนึ่งนี่บ่วยง่าง่ายๆได้พี่น้องเลยเห็ดเทือนลังหนึ่งนี่มันต้องใส่ไม่เส้นเส้นนี่กระไรโต คือค้างเสาเมปแป็นอีกโอ้ลายล้านเติบเป็นองะเลยตะกี้บ้านคอยก้าเจ้าป่านนะเม็ดหนึ่งสิบพันสองสามปีก่อนนะเดือนนี้บ่ได้เลยพี่นออ้องะเลยเม็ดหนึ่งส้าวพันสามสิบพันเป็นป่านแห้งแพงขึ้นโอ้บ่อไวพี่นออ้องะเลยแห้งมิลลี่ก็ขึ้นโอ้เหตุอะไรดิวะใหมต่ตอกขอกตากับแพงขึ้นน้ำมันน้ำมันกับแพงขึ้นกับบติดอกเนาะอ่าเลดเงินมันขึ้นท่าชิสือสามเก่ากับไอตนชาวบ้านเพิ่นขึ้นกันเห็ดเฮือดลังนึงกั ถามาเป็นเงินกีดนี่ร้ายบอกมันก็ร้ายหลายเป็นหรองเลยแต่ว่าค่ะเป็นเงินอัตราตาัางประเทศน่ะมันมันกระสีถือแน่กระซ้ำเก่าอะไรเงินตังประเทศกระซ้ำเก่าอะไรแต่ว่าเงินเงินบานเท่านี้จะร้ายแน่เอานั่งนั่งนั่งรถนั่งดน,ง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 นงตื่นแล้วตื่นแต่น,นอนเราพี่น้องเลยมาในเบิ้งควริทามาเชืยอจะกูตะกูโค้เยอ่าจรงบังอันนี้ก็ได้ถ่ายล้วก็ะได มือไงอ๋อคือมือฉันเนาะเจ้าคุณจักบอกอ่นชื่อน้องน้องเคยเจ้าชื่ออะไรหูเป่าแก้วตาแก้วตาลอยโอ้แก้วตาเดี๋ยวเจอกันยุบบอกร้องเคยนะได้เห็นกันยุบบ่บูดีเห็นพ่อมันกำนองเลยลอยโอ้มาแจงเนาะถอยมาอีก็ได้วมาแจงอืม คือว่าขั้นขั้นเป็นว่าหายไปเจอกันนีกอ่ะคือว่าโดนๆนี่จังเลยเจอกันท่านึงขอบคู่ว่ะชิดอยู่แบบพร้อมเพียงก็เลยนี่ก็ดีใจแน่นาะจอน่นาะคยก็อยากให้ขาเจ้าได้เจอกันอยู่พี่น้องอยากถ่ายคลิปวงันเป็นแบบใดน้องเพื่อเนาะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนให้ได้เงินก่อนอ่าได้เงินได้ค้าก่อนเนาะอจาจังสิเติมน้ามันแล้วก็พาเราไปเจอกันกับขอบคั่พี่นองเางไปีหนึ่งบ่ได้เจอกันป้าท้ออือลุงจ้องินเข้าแล้วบ่ มันสีเขาย่ามพ้นเลยได้หนิได้สีฮอดย่ามพ้นหนิแค่นี้จะหน่อยนี่ฮอดนี่มันจะไปแล้วเด้อเห็นบอกว่าใส่พื้นอีกอยานมันไปนี่เข็นพัดลมพัดนี่มันจะไปแล้วสักสี่นิสังกะสีโดยม,มันมันอยากมันอยากปิวไปเลยบ่เลยเราก,ก็เลยใส่พื้นกันนั้นแหละอือมันจยกลมจยกหักกันนะเนาะโดย เพี่น้องเอ้ยมิเตว่าช้ำนั่นและน้องบิลี่ว่าเดี๋ยวสิพายางโล่บางเงินเราอ่าหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยอ่าเอาเลยอ่าโวยกล่องกับพี่น้องมึงในเงินเราเติมอีกหน่อยหนึ่งเนาะอ่าสำหรับเงินเราก็โอ้พี่น้องเอ้ยผนมาจะหน่อยกับอีตนเราอยู่ยังมันหักยำเพี่ออะไรรูออกเปิดอะไรต่างๆซังกระซียังกัโอ้พี่น้องเอ้ยเบื้องนี้ก็หอดบุลเรือยังเลยยันหนผลนนี่แหละพี่น้องเอ้ยยันอยู่ยากยำผนยำยังไง วโอเคเนาะงเป็นน้องเนาะสำหรับว mm. ัอนี้ก็มาถามเรื่องเหื่อยเป็นซจำนี้เนาะอ่าแต่ว่าน้องใดน้องเจ้าแท้ๆเนาะน้้้อองแทๆโเจ้ากระทุกน้องกระทุกอินทุนใจเนาะน้องเรากระบ๊อมียังกินเพื่อใหเขากับบ้านชมูนนั้นชมูนน้ำบุ้งแต่ว่าน้องใดหนี่งเขาเอคยน้องเขาสามคนเขากับพี่น้องเอ้อันนั้นกับเพื่อให น้องได้นั่นน้องเขาน้องเจ้าอืออือโอเคสาวเพน้องเอ้ยมีแต่ว่ามือหนอ้าเดี๋ยวมาแว่เพิ่นใหม่อีกเนาะ<ด>เรื่องเงินเรื่องซานมันก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยผากไว้ในพ่นตกเงี้ยงมากกับพาเมื่อี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคเด้อเอ้ยเด้อข้าวซ่นเดี๋ยวคอยจะเขาไปซื้อใหม่ให้เพิ่นก่อนเด้อเวลาจังว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาไปซั่งใหม่ให้อายะอ่าที่ว่าเราถือครัวอะไรนี้ก่อนน้องี่น้องเนาะติดตามถ้าเบิ้งคลิปใหม่เด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องแนสบายดี